ถ้าถามว่าแก้ยังไงใช่ไหมครับ บางทีเราก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับในการแก้ไขงาน เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวให้พี่ช่างเขารีวิววิธีการแก้นะครับ
อ่าครับ เรามาดูแผงที่เราจะแก้ อ่า คือปูนมันแห้งแล้ว และช่างขึ้นปูนแต่งหน้า มันจะร่อน เดี๋ยวให้ช่างขูดให้ดูนะครับ ร่อนเป็นแผ่นเลย พอปูนปูนมันแห้งแล้วเราก็ไปขึ้นปูนแต่งหน้าแล้วมาปั้นนะครับ มันร่อนเลย อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะให้ช่างแก้งานโดยขูดของเก่าออกก่อน แล้วก็ลูดด้วยปูนกาว พอปูนกาวแห้งเราก็ปั้นปั้นให้สวย แล้วก็เก็บด้วยงานสกิมผิวครับ นี่คือวิธีการแก้ อ่าครับ เรามาดูตรงที่ว่าหน้าหน้าปูนมันเป็นกะเนาะที่ว่าหน้าไม่สวยหน้าไม่เสมอ เราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ปั้นเลย อ่าช่างปั้น ได้เครื่องนี้เราก็มีกระดาษทราย อ่า เอาเครื่องปั้นหน้าปูนก่อนเลยครับเพื่อให้หน้ามันเรียบ แล้วเราก็จะมาเก็บกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ รองพื้น รองพื้นแล้วถ้าเจอรอย เราก็จะเก็บสกิมผิวอีกทีหนึ่ง อ่า พอเครื่องปั้นปั๊บผนังก็จะตรงเสมอเลย เครื่องตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องการขัดหน้าปูน ตอนที่เราปั้นแล้วปูนไม่เรียบ อ่าเครื่องนี้ช่วยได้ครับ เป็นการเอาเม็ดทรายออกให้ผนังเรียบ แล้วก็ตรงที่ปูนไม่เรียบ เครื่องตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับ